สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครนายก จัดกิจกรรมวันคนพิการสากลประจำปี สองห้าหกหก เพื่อให้โอกาสคนพิการได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นายวิชัยบุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม วันคนพิการสากลจังหวัดนครนายกประจำปี สองห้าหกหก พร้อมมอบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบการที่ให้การสนับสนุนการจัดงาน มอบป้านสัญลักษณ์สถานที่ที่เป็นมิตรสำหรับคนพิการ และมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีแก่คนพิการต้นแบบประจำปี สองห้าหกหก จำนวนหนึ่งราย และจับฉลากมอบของขวัญแก่คนพิการโดยมีนายประวิตร มุ่งเจริญรัตน์ คนพิการต้นแบบจังหวัดนครนายกประจำปี สองห้าห้าเจ็ด อ่านสารวันคนพิการสากลประจำปี สองห้าหกห้า นางสาวจันทนาพิริยะขจร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครนายกกล่าวรายงาน ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมความเข้าใจของสังคมเกี่ยวกับคนพิการ และให้โอกาสคนพิการได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของสังคมอย่างสร้างสรรค์เป็นธรรมและเสมอภาคกับคนทั่วไป ภายในงานได้จัดให้มีกิจกรรมการแข่งขันวีลแชร์ซิ่ง ปิดตาตีหม้อตีกอล์ฟมะเขือยาว กินวิบาก และการออกบูธของขวัญอาหารที่หลากหลาย ที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้พิการและผู้เข้าร่วมในกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
ชนะเลิศและรางวัลสุดยอดครับทั้งสี่ท่านเชิญ
หน้าเลยครับ นี้คือได้เห็นความสำคัญ
ครับตู้เย็น ครับขออนุญาตให้พี่พาราอ่านชื่อผู้โชคดีท่าน
โมฮัมหมัดครับ ห้าทับห้าหมู่ห้าตำบล หนึ่งรางวัลแรกนะครับนะครับ ตำบลพรหม
เฉพาะคนพิการที่
พัฒนาครับ ครับหมายเลขสองแปดห้า
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงรับแทน หนึ่งเจ็ดหกครับ ออกแต่นามสกุลโพสามสิบสองครับ สิบรางวัล ผมขออีกชื่อหนึ่งได้ไหมครับ
เห็นไหมครับ
ยังยัง
หนึ่งสองห้า
แปดนางสาวรัตดาสีทองตำบลท่าช้าง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน